ง ตรงตรง ไปตรงตรงเอาขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ระวังตรงนี้ เดี๋ยวเราไปตรงตรงแม่อยากขยับมือจ้ะ มันไม่สวยเท่ากัน โอเค เราไปตรงนี้อุ๊ย แม่ยืมมือได้เปล่า เฮ้ยอะไร
แม่พยายามอยู่นี่ไง
เนี่ยเราไปแค่นี้เอง
ก็แม่ทำไม่เป็นอ่ะ
มา
ฮะ ยังไงอ่ะทำยังไงแม่ทำไม่เป็น
แม่เอาตรงนี้ก่อนนะ แ
ตรงนี้ทำไม
ม่เขียนตรงนี้นะแม่ระบายอ่ะแม่ระบายแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอาอีกข้างหนึ่งมาแปะ นี่
เอามาแปะยังไงลูกยังไงคะ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วแม่ระบายตรงไหนอะคะ
แม่สามารถระบายได้ เลยได้กว่านี้อีกด้วย
เนี่ยแม่ก็ระบายแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ระบายตรงๆช้าๆช้าๆช้าๆคุณแม่บอกว่าช้าๆไงมาบอกว่าให้ช้าๆอย่าเร็วถ้าเร็วมันจะออกนอกเส้นถ้าช้ามันก็จะไม่ออกนอกเส้น ทันที ไปเสิร์ฟอาหารกินก่อน
อ้าวแล้วไม่ทำการบ้านแล้วเหรอคะ
ทำ ไปเถอะ ค่ะ
เนี่ยยังระบายสีไม่เสร็จเลยมาช่วยคุณแม่ระบายสีก่อน
ได้ เดี๋ยวหนูเขียนชื่อยังไม่เสร็จเลยไง
อ่ะแล้วมามาจะทำอะไรก่อนเนี่ย
จะเขียนชื่อ ก่อนอย่าแม่อย่าเพิ่งระบายก่อนนะ อย่าแม่ทำเสร็จก่อน
<laughs> เร็วๆค่ะคุณแม่ง่วงแล้ว
โอเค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 
จะพอไหมเนี่ยเขียนพอไหมเนี่ย
พอ ไม่พอ โอเคแค่นี้น่าจะพอ ซึ่งหนูไม่ได้ยาวแค่นี้นะ โอ๊ยอะไรเนี่ย จิ้มมือเลย จิ้มข้างนี้ด้วย เพราะมือหนูอะมันจะเริ่มนี้
พอเขียนพอลูกเขียนพอ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
พอลูกแม่ว่าพอแม่ว่าพอพอเธอเขียนเธอลูก
เสร็จแล้ว
โอเค
ตัวเต้นเราก็จะเป็นแบบ
พอแล้วลูก
โอเคแค่นี้พอโอเคเดี๋ยวก็ไปทำกับคุณแม่
ยังใบอื่นยังไม่ได้เขียนเลยลูกทุกใบเลย
คุณแม่
คะ
คุณแม่ช่วยระบายคุณแม่ระบายสีแดง แม่ระบาย
เอามาระบายสิคะคุณแม่ระบายไม่สวย
นี่คุณแม่ต้องช่วยหนู